สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสินค้านะครับ นั่นคือตัว MOSFET นะครับเบอร์ P55NF06 นะครับตัวนี้นะครับแรงดันพังทลายนะครับ 60 โวลต์นะครับความต้านทานนะครับ 18 เมกะโอห์มนะครับแรงดันแหล่งกำเนิดนะครับ 20 โวลต์นะครับอุณหภูมิในการใช้งานนะครับลบ55 องศาเซลเซียสนะครับถึง 175 องศาเซลเซียสครับตัวนี้ นี่คือด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ มี 3 ขานะครับตัวนี้นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดขนาดกันดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ความยาวของตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ความหนานะครับ นี่ครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับคือ MOSFET นะครับเบอร์ P55NF06 นะครับตัวนี้ใช้สำหรับวงจรไฟฟ้าและก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ